นะครับ อันนี้ที่พรุนเพิ่งพรุนไป อันนี้พรุนเมื่อวันที่1สิงหาคม
เป็นสายพันธุ์อะไรครับนี่
เป็นสายพันธุ์แบล็กโอปอนะครับวันก่อนเนี่ยคุณปุ้ยจาก
แบล็กโอปอ ไร่เจริญทรัพย์
ไร่องุ่นเจริญทรัพย์เนี่ยมาพรุนให้
อืม
นะครับ อันนี้พรุนได้18วัน
ดูนี่เขาออกทุกช่อเลยเนาะ
ออกช่อแล้วออกช่อแล้วฮะมาใกล้ๆเลยฮะมาใกล้ๆเลย
อ อกทุกมีดเลยครับนี่
เนี่ยมาดูฮะเนี่ยฮะออกช่อแล้วฮะเนี่ย
มาดู เนี่ย
นะครับนี่พรุน
ครับ
เหล่านี้ทั้งหมดนี่นะครับ จะเก็บในช่วงเดือนตุลาคม
ครับ
ในช่วงปีใหม่ นี่ครับเพิ่งแตกช่อออกมา
อืม ครับ
นะครับนี่ช่อออกมานะครับ
แบบ
นี่ฮะ
โรงเรือนเนี่ยก็ขนาดประมาณ6 เมตรเนาะ
กว้างก็ตีรวมๆไปนี่ก็ประมาณสักความกว้างนะก็ประมาณสัก4
ครับ
ถึง 6 เมตรก็แล้วแต่
4 ถึง 6 เมตร
ใช่ใช่ใช่นะครับเนี่ย6เมตรแบบนี้
ครับผม แล้วพี่แป๊ะปลูกในเขาเรียกว่าระยะแถวระยะห่างนี่ยังไง
ระยะแถวเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าคือจริงๆแล้วมันก็ไม่มีสูตรตายตัว
ครับ
แต่ว่าโดยส่วนใหญ่ก็จะห่างกันประมาณสัก4เมตร
ครับ
ต้น4เมตรเพราะจะให้ยอดเนี่ยมันก็จะเลื้อยมาถึงกันได้
อืม
ระยะห่างนี่4เมตร
4 เมตร
ประมาณแต่ว่าไม่ได้มีข้อจำกัดนะครับแต่ว่าอยากถ้าหากว่ามันถี่เกินไปมันก็จะไม่ดี
ประมาณ ครับ
นะฮะห่างเกินไปก็จะไม่ดี
อืม
ก็ประมาณสัก4 ถึง 5 เมตรประมาณนี้
ต้นละ
ห่างความห่างของต้น
ความ ห่างของต้นก็คือ 4 ถึง
ใช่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 
5 เมตร
ใช่ใช่ใช่
นะครับก็คือปลูกถ้าห่างมันจะดีตรงที่ว่าเวลาแสงเขาเข้าเนาะ
ใช่ใช่ใช่
มันจะเข้าถึงทั้งหมดเลย
ก็มีหลังคานะฮะหลังคาก็เอาพลาสติกนะครับประมาณสัก150ไมครอนถึง200 ก็มามุงไว้เพื่อจะกันฝนเพราะว่าองุ่นไม่ชอบฝน
ครับ อืม ครับผม ไม่ชอบฝนเลย
ไม่ชอบฝนคือโรคส่วนใหญ่จะมากับหน้าฝนใช่ไหมกันฝนไว้
ครับ อืม ครับ
เมื่อกันฝนไว้นะครับกันได้นะครับโรคก็จะเกิดขึ้นน้อยหรือไม่เกิดเลย
อืม ครับก็คือถ้าจะทำเป็นเชิงพาณิชย์นะครับปลูกหลายๆต้น10 ต้น20 ต้นก็แนะนำให้ปลูกเป็น
ถ้าเป็นโรงเรือนจะดูแลง่ายกว่ามีไม่คนนึงละณัฐภู
โรงเรือนดีกว่า ครับผม <laughs>
มิเนี่ยเจ้าของตัวจริงเนี่ย
เจ้าของไร่เจ้าของไร่
เจ้าของไร่เจ้าของไร่
เข้ามาได้เข้ามาได้ น่าจะเห็นหน้าตาใน
มา
TikTok แล้วก็รูปหล่อมากสวัสดีครับสวัสดีครับ
ใช่ใช่ลูกชาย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 
ครับผม
อ่ะ
ก็คือเราก็ใช้เป็นโรงเรือนจะดีกว่าเพราะว่าถ้าเกิดว่าเรา ก็เรียกไม่มุงหลังคาเขาจะมีโรคเนาะ
ครับ
ครับผม
ให้ภูมิว่าเล่าบ้างภูมิ
เอาเสียงน่าจะถึงอยู่ครับ
ครับครับถึงไหม
เสียงถึง
ถึงโอเคโอเคอ่ะ
ครับ
นี่ออกช่อแล้วเนี่ยช่อใหญ่นะ
ครับอันนี้พุนวันที่ 1
วันที่1สิงหา
ครับผม
นะครับเนี่ยได้ก็18วัน
ครับผม
วันนี้18วันละ
2-3 อาทิตย์
3 อาทิตย์
เกือบ 3 อาทิตย์
ใช่
รู้สึกว่าเขาจะมีทุกช่อเนาะแตกออกมานี่มีหมดเลยเนาะ ครับผมนี่ครับคืออันนี้คือไร่ที่ไร่องุ่นคุณหวานนะครับแล้วก็พอดีตื่นเต้นอยู่กับคนดัง <laughs> พูดไม่ออกนะครับ
ใครดังใครดังแม้พงเพื่อเกษตรที่ดังกว่าอีก
ครับ แล้ว <laughs> แล้วปลูกตัวนี้โรงเรือนเนี่ยไอ้โรงนี่กี่เดือนครับนี่ ปลูกมากี่
อันนี้น่าจะ2 ปีแล้วเนาะ
2 ปี
2 ปีครับ
2 ปี2 ปี
ชุดนี้ 2 ปี
ครับผม
2 ปีนะครับ
2 ปีก็ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
ไอตัวนี้ไม่ถึง2 ปี
อันนี้ปีเดียว
ไอตัวนี้ 2 ปีนั่นน่ะ
อันเนี้ย 2 ปี
ครับ
2 ปีอันนี้ปีเดียวนี่ปีเดียว
ขยับมาเรื่อยเนาะ
ใช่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 
ครับผมแล้วก็ เขาเรียกอะไรล่ะถ้าคือมีคนถามเยอะนะเดี๋ยวให้
น้องภูมิ
น้องภูมิเนาะ
ครับครับ
น้องภูมิตอบหน่อยว่าการที่เราจะปลูกองุ่น
ได้ได้ ครับ
กับมีโรงเรือน
ครับ
กับไม่มีโรงเรือนนี่
ครับ
คิดว่าอันไหนดีกว่าครับ
ก็ต้องตอบอย่างนี้ถ้าดีกว่าในเรื่องของผลิตผลนะครับแล้วก็การใช้สารเคมี ก็ต้องมีโรงเรือนดีกว่าแต่ถามว่าข้อเสียคืออะไรมันก็ต้องลงทุนในครั้งแรกครับ เนาะแต่ว่าถามว่าลงทุนเนี่ย ที่ไร่เนี่ยจากที่ทำมาก็คือ 1-2 มีดมันก็จะได้ตัวพวกต้นทุนพวกนี้คืนแล้ว
ก็คือหนึ่งตัดหนึ่งครั้งถึงสองครั้งเราก็ได้ต้นทุนการทำโรงเรือนคืนแล้วครับผม
อ่า ใช่ ใช่ใช่ใช่ 3 4 5นี่ก็เป็นกำไรแล้ว ครับ
เอาน้องภูมิอ่ะโรงเรือนที่นี่อ่ะใช้ความสูงความกว้างเท่าไหร่ครับตัวนี้
กว้างสูงใช่ไหมก็กว้างคือมันแล้วแต่นะแล้วแต่
ครับ แล้ว
adapt ตามพื้นที่ได้แต่อย่ายึดของเราเนี่ยก็กว้างประมาณ3
อ๋อ
เมตรครับ
อืม
สูงก็ประมาณสัก3 เมตรครึ่ง
ครับผม
จากจุด ถึงสูงสุดของหลังคาประมาณ3 เมตรครึ่งครับผม
อ๋อ ก็คือถ้าพูดถึงเนาะก็คือว่ามีหลายๆคนก็คืออยากจะปลูก
อืม ครับ
แต่ว่าก็อยากจะถามว่าปลูก
อ่า
นอกโรงเรือนกับในโรงเรือนนะครับน้องภูมิก็บอกอยู่ครับว่าถ้าปลูกในโรงเรือน
อ่า ครับ ครับ
มันจะดีกว่า
ดีกว่าอยู่แล้ว
เนาะ
ใช่แต่ถามว่าเอ้ยบางทีบางท่านนี่เขาไม่มีทุนหรือว่าไม่สะดวกทำเนี่ยนอกโรงเรือนปลูกได้ไหมปลูกได้แต่ว่าวิธีการดูแลก็ต้องละเอียดขึ้นครับก็ต้องใช้ยาใช้สารให้มันละเอียดรอบคอบอะไรเงี้ยมากกว่าทำแบบมีโรงเรือนครับ
ก็ ครับ ครับ อืม ครับ ครับผม ก็คือว่า ครึ่งต่อครึ่งไหมถ้าเกิดว่า ในโรงเรือนกับนอกโรงเรือน
คืออะไร
การดูแล
อ๋อความละเอียดใช่ไหมก็ประมาณนั้น
ครับความละเอียดประมาณนั้นเนาะ
รายได้รายได้
รายได้
อ๋อรายได้ใช่ไหม
แล้ว ถ้าเกิดว่ารายได้อ๋อถ้าเราทำเชิงพาณิชย์ถ้าทำเชิงพาณิชย์
ครับครับครับ ครับ ครับ
รายได้ก็จะดีกว่าอยู่แล้ว
ก
การทำที่ทำเป็นโรงเรือนเนาะ
็ มันจะตอบมาในรูปของผลผลิตใช่ไหมมันจะอาจจะได้เยอะและสวยกว่าไปขายมันก็อาจจะ
ครับ อืม อืม ได้
ราคาดี
ราคาดีกว่าใช่นะ
ได้กว่าเนาะ
นี่มาดูช่อนี้พง
ครับมาดูเดี๋ยวให้ช่างกล้องมาดูช่อนี้
ดูดิ นี่นะนี่นะนี่นะดูช่อนี้นะ
เออ
ดูนะ ยอดนี้นะจะมีอยู่หลายช่อนะ
ครับ
หนึ่งสองสามสี่
อืม
ห้าหก
อืม
นี่นะ
ถือว่าดกมากเลยนะเนี่ย
ดกมากอันนี้แค่เพิ่งเกิดนะ
ครับ
แล้วต่อไปก็จะช่อใหญ่
อืม
ช่อใหญ่เนี่ยยาวลงมา
ครับ
แต่จริงๆมันอาจจะเอาไว้หมดไม่ได้
ครับครับครับ
ทิ้งบ้าง
<laughs> นี่ครับโอเคครับใช้เวลานานแล้วเดี๋ยวยังไงช่องทางการติดต่อเดี๋ยวให้น้องภูมิบอกช่องทางการติดต่อ
โอเค
โอเค
ใน TikTok หรือในเพจนะครับเพื่อเขาอยากใครอยากได้ต้นพันธุ์ใครอยากมาเที่ยวอยากศึกษาเรื่องวิธีการปลูกองุ่นติดต่อในช่องทางไหนได้บ้างครับ
โอเค ครับ อืม ได้ ก็ตอนนี้ช่องทางผมไม่กลัวผมกลัวของปลอม <laughs> ก็คือตอนนี้ครับเป็นเบอร์โทรแล้วกัน 0818088745 นะครับแล้วก็
ครับ
Line @khunwan คุณหวาน
ครับ
นะครับส่วน Facebook ผู้ติดตาม130,000ชื่อไร่องุ่นคุณหวานนะ
ครับ ไร่องุ่นหวาน130,000นะครับอย่าลืมแล้วก็
ใช่ใช่ โอ้เพจปลอมเยอะช่วงนี้
โอนเงิน ด้วยโอนเงินด้วย
บัญชีเดียวก็คือหจกไร่องุ่นคุณหวานครับบัญชีอื่นปลอมหมด
ครับคือถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่าไม่มีหจกเกิดขึ้นเนี่ยแสดงว่าไม่ใช่
ปลอมเลยใช่
ปลอมปลอม
ปลอมนะครับ
นอกเหนือจากนี้ปลอมเลย
เอามีต้นพันธุ์แนะนำมีอะไรบ้างครับพี่
ใช่ ก็ถ้าพวกนี้ช่วงนี้เป็นพันธุ์ยูเครน
อยู่เคนทั้งหมดเลย
พี่พงศ์ปลูกง่ายใช่
อืม
ออกลูกง่ายก็อย่างที่ไปปลูกกันทำคลิปกันเนาะ 3-5 เดือน
ครับครับครับ ครับ
ก็ได้ผลแล้วมือใหม่หรือว่าจะปลูกเชิงพาณิชย์ก็ยิ่งดี
อืม ยูเครนที่ตอบโจทย์เลย
ตอบโจทย์มากตอบโจทย์มากขนาดของเราเนี่ยเราทำมาก่อนก็อาจจะมีพันธุ์ลองมาเยอะละบางทีเป็นร้อยๆตัว
สำหรับ ครับ
แต่ว่าอย่างยูเครนเนี่ยโหตอบสนองดี
ตอบสนองดีเลยใช่ไหมครับ
อืมดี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 มาก
ก็คือลองไปศึกษาดูว่า
อืม
องุ่นสายพันธุ์ยูเครน
ครับ
นะครับมีสายพันธุ์อะไรบ้างแล้วก็เอาเขาเรียกว่าในใจคุณอยากได้พันธุ์อะไรก็ลองมา
อืม ชอบแบบไหนหรือว่าถ้าสมมุติยังไม่รู้ก็อาจจะมาลองชิมดูก่อนที่เขามีให้ที่ปลูกไว้มาลองชิมชอบแบบไหนก็ค่อยปลูกอาจจะว่าการตัดสินใจอาจจะต้องไม่ต้องรีบก็ค่อยๆค่อยๆดูว่าเราชอบตัวไหน
ครับ ครับผมนี่ครับสำหรับ
อะไรอย่างเงี้ย
มาที่นี่นะครับอยากปลูกองุ่นมาที่นี่จบมาที่นี่
ที่ผม จบ มาที่นี่จบทีเดียวใช่ไหม
จบเลย จบทีเดียว คุยครบจบที่เดียว
เออครับผม
ครับโอเคครับสำหรับ คลิปนี้ก็ตื่นเต้นมากครับสัมภาษณ์คนดังนะครับสัมภาษณ์คนดังแล้วก็น้องภูมิแล้วก็พี่แป๊ะนะครับยังไงก็คลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆครับ
ครับ อา ครับขอบคุณมากเลย
สวัสดี
ครับ
อุตส่าห์
ครับสวัสดี
สวัสดีครับ
มาเยี่ยมครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผม
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ